สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับนิ้งเราซื้ออีกเหมือนเดิม ในวิชา อะไรคะ ภาษาไทยนั่นเอง ภาษาไทยเราเรียนแม่กอกาไปแล้ว แม่กงไปแล้ว แม่กลมไปแล้ว แม่เกยไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียน อะไรนะ แม่อะไรคะอ่ะพูดตามนิ้งเราซื้อ แม่เกลอ่ะพูดอีกครั้งค่ะ แม่เกลแม่เกลก็คือคำที่ลงท้ายด้วย อะไรคะ อ่าวอแหวนนักเรียนลองสังเกตดูซิคิดดูซิว่าคำที่ลงท้ายด้วยวอแหวนอะว่ามีอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ เพราะปกติเวลาเราใช้ภาษาไทยเราก็ไม่ได้จำว่าเป็นแม่ไหนใช่ไหมคะ มาตราไหนใช่ไหม เราลองคิดว่าเอ๊ะคำที่ลงท้ายด้วยวอแหวนมีอะไรบ้างอ่ะนักเรียนคิดออกไหมคะ คิดออกไหม ถ้าคิดไม่ออก นิ้งเราซื้อจะพาทุกคน ไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างคำกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่า ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ตามนิ้งเราซื้อไปเลยค่ะ
วันนี้น้องแมวจะมาชวนเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง แม่เกอกันนะคะ แม่เกอคืออะไรนะ แม่เกอก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ คำแรกคำว่า ข้าว สะกดว่า ขออาวอขาว ไม่โทข้าว มาดูตัวอย่างคำต่อมานะคะคำว่า ชาเขียว สะกดว่า ชออาชา ขอเอียวอเขียว ชาเขียว หอนออาวอหนาว กอแอวอแก้ว ไม่โทแก้ว มอะมะ พอรออาวอพราว ไม่โทพร้าว มะพร้าว ลองมาทายปริศนาคำทายกันดูนะคะ ฉันคือของเล่น ลอยเด่นบนฟ้า โฉบเฉี่ยวไปมา เรียกว่าอะไร ลองทายดูนะคะ ว่าวนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันใช่ไหมคะ เราลองมารู้จักคำน่ารู้กันดูนะคะ มีคำว่า วิ่งเปรี้ยว เกี่ยวข้าว ข่าวคราว ดาวเรือง เรื่องราว อ่าวไทย ต่อมาเราลองมาทดสอบความรู้กันดูนะคะ คำใดคือคำในแม่เกิลระหว่างคำว่า หนุ่ม หรือคำว่า สาว เด็กๆคิดว่าคำไหนอยู่ในแม่เกิลกันคะ เฉลยก็คือคำว่าสาวนั่นเองค่ะ ตอบกันถูกใช่ไหมเอ่ย คำใดไม่ใช่คำในแม่เกิล มีคำว่า ไข่ต้ม ไข่เจียว หรือคำว่า ไข่ดาว เด็กๆคิดว่าคำไหนไม่ใช่คำในแม่เกอวคะ คำว่า ไข่ต้มนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ
การบ้านนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกแบบฝึกหัดลงไป แล้วก็หาคำปริศนาอักษรไขว้นะคะ
สนาอักษรไขว้กันดูนะคะ ให้เด็กๆหาคำที่อยู่ในแม่เกอวดูนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ลองสังเกตดูดีๆนะคะ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอตัวอย่างที่นิงเหล่าซือทำให้ดูแล้ว ว่ามาตราแม่เกอวมีคำอะไรบ้างนะคะ แม่เกอวก็คือจะสังเกตได้ง่าย ๆ ว่าคำที่ลงท้ายด้วยอะไรคะวอแหวนไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำที่ลงท้ายด้วยวอแหวนอ่ะหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ ดูคลิปวิดีโอหนิงเราซื้อบ่อยๆก็ได้ค่ะอ่าวันนี้หนิงเราซื้อก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ